ข้าวซอยขาหมูเยอรมันที่แรกที่เดียวในโลกอยู่ที่จุฬาซอยเก้านี้เอง ชื่อร้านว่าคำปอยนะ เป็นร้านอาหารเหนือที่เพิ่งเปิดเดือนมกราแต่ว่าเมนูก็คือโคตรเก่าเลยจ้า เก่าแบบหากินที่อื่นไม่ได้แล้วอะตอนเปิดหน้าเมนูก็คือน่ากินทุกอย่างเลือกแทบไม่ถูกเลยจ้า ชอบสุดก็คือหน้าสุดท้ายเขาจะมีคำแปลภาษาเหนือมาให้ด้วยน่ารัก และนี่จ้าเมนูไฮไลท์เยอรมันแอ่วเหนือ เป็นข้าวซอยที่ top ด้วยขาหมูเยอรมันชิ้นเบิ่มๆทอดใหม่ๆ กรอบนอกนุ่มใน ตัวน้ำข้าวซอยเขาจะผสมมันกุ้งเข้าไปด้วยเพิ่มความหอมมัน แต่ว่ายังคงมีความเป็นข้าวซอยอยู่นะ เสิร์ฟพร้อมผักกาดดองที่ผัดไข่แบบนัวๆแล้วก็ไข่ดาวเยิ้มๆตัวเส้นจะเป็นเส้นข้าวซอยกรอบนะ พี่ปอยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนแม่แจ่มบอกเลยว่ารสชาติเหนือแต๊ๆแต่เป็นเหนือแบบ up level มีความขั้นกว่า มีความสุดวัตถุดิบแต่ละอย่างก็คือเสิร์ฟมาทีมีตกใจอะไม่เชื่อเดี๋ยวดูอีกเมนูนึง อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวภูเขาไฟ เห็นปะอลังการปะเล้งไปเปื่อยกองกันเป็นภูเขาอะแล้วก็ราดทับด้วยน้ำซุปที่ผสมความเป็นเล้งแล้วก็น้ำเงี้ยว รสชาติก็คือจะเผ็ดแซ่บแบบเล้งแต่ว่าหอมสมุนไพรแบบน้ำเงี้ยว เมนูเนี้ยคือกินเพลินมากนะ ใดๆคือชอบ mood ของร้านทั้งหมดเลยอะบรรยากาศแบบเหนือ modern ผนังร้านยังเป็นลายผ้าซิ่นเลยอะอยากกินเมนู create เมนูฮิต เมนูพื้นบ้านมีหมด ใครอยากกินอาหารเหนือปังๆร้านเนี้ยตอบโจทย์